คิดว่าอ้วนเพราะเรากินเยอะก็เลยลองกินน้อยๆ แต่น้ำหนักก็ไม่เห็นจะลงพุงก็ไม่ยุบด้วย ถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณจะลดพุงได้แน่นอนค่ะ บางคนคิดว่าปัญหาของความอ้วนเนี่ยเกิดจากการกินเยอะ แต่จริงๆแล้วร่างกายเรามันล็อกไขมันไว้ได้ด้วยนะ แล้วมันก็ทำให้เราเผาผลาญไขมันไม่ได้เลย ตัวการที่ขัดขวางการเผาผลาญไขมันจริงๆแล้วมันคือฮอร์โมนอินซูลินค่ะ เวลาที่ร่างกายผลิตฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเยอะๆ ตอนที่เรากินของหวานหรือน้ำตาลเข้าไป ถ้าอินซูลินออกมาร่างกายจะอยู่โหมดเผาผลาญน้ำตาลจะไม่ยอมเผาผลาญไขมันเลย ถ้าคุณกินขนมบ่อย อินซูลินสูงบ่อย ร่างกายก็จะไม่ได้เผาผลาญไขมัน และถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆ จนคุณดื้ออินซูลิน พอคุณอ้วนลงพุงแล้ว มีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว อินซูลินก็จะลอยค้างอยู่ในกระแสเลือดทำให้คุณลดไขมันลดพุงยังไงก็ไม่ลงสักทีจะอยากลดพุงลดน้ำหนัก ไม่ใช่แค่ลดแคลอรี่อย่างเดียว แต่ต้องลดระดับอินซูลินให้ได้ด้วย ซึ่งวิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ เพราะปกติเวลาที่เรานอนหลับระดับอินซูลินของเรามันต่ำอยู่แล้ว ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราทำ ไอ เอฟ ต่อ นั่นหมายถึงการยืดระยะเวลาที่ระดับอินซูลินต่ำออกไปอีก ทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ การลดแป้งลดน้ำตาลและอาหารขัดสี การเพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหารเนี่ยก็ช่วยทำให้ระดับอินซูลินไม่พุ่งสูง ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดเผาผลาญไขมันได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าคุณอยากลดภาวะดื้ออินซูลิน และคุมระดับอินซูลินแบบมีตัวช่วย บุ๋มแนะนำโปรแกรม Feel Great ถ้าสนใจทักหาบุ๋มได้เลยนะคะ แล้วเจอกัน บาย